เมนูนึ่งไก่ อันดับแรกก็เอาน้ำใส่หม้อ แล้วก็ล้างผักนะคะ อันนี้ไก่ที่เราสับไว้เรียบร้อยแล้ว หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หมักด้วยกระเทียม หอมแดง แล้วก็จากนั้นเราก็เอาผักมาวางวางวางนะคะ เอาผักวางวาง แล้วก็เพื่อไม่ให้น้ำนัวมันไหลลงหม้อเนาะ จากนั้นเราเรียงผักข้างล่างเสร็จแล้ว รองเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไก่ที่เราเตรียมไว้มาใส่ในหม้อซึ้งเลยจ้า แล้วก็เรียงดีๆ ตามใจเลยนะคะ ทำสวยๆ ทำให้มันน่ารับประทานค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราเรียงไก่เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาผักใส่ นำผักที่เราเตรียมไว้มาใส่ในหม้อซึ้งนึ่งกับไก่นะคะ เอาไปทีเดียวเลยจ้า บางคนไม่ชอบผักสุกมากก็เอาใส่ทีหลังก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราประหยัดเวลา เราก็เลยใส่ทีเดียวเลย ให้สุกพร้อมกันเลย เราชอบกินผักที่มันเปื่อยๆ เนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารับประทานไหม เดี๋ยวเราก็จะเอาไปนึ่งกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาที่เราใส่หม้อซึ้งเรียบร้อยแล้วจ้า รอทานได้เลย เดี๋ยวเราจะเตรียมขึ้นเตาแล้วจ้า อันนี้คือหน้าตาถ่ายไว้ก่อน อันนี้เราก็เอาขึ้นเตาแล้วนะคะ อันนี้ไม่ต้องโฟกัสฝาหม้อนะคะ ฝาหม้อข้างในสะอาดอยู่ ข้างนอกก็จะเลอะนิดนึงนะคะ จากนั้นนึ่งเสร็จแล้วก็เปิดฝาหม้อออกมา โอ้โห หอมไกลไป 10 บ้านเลยค่ะเพื่อนๆ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ ฝีมือเชฟฝน อยากกินอะไรทำเลยค่ะ เมนูนี้เพื่อสุขภาพนะคะ อกไก่ครึ่งกิโล แล้วก็ผักตามใจเลยนะคะ แล้วก็จากนั้นสุกแล้วเราก็เอาออกมาจากหม้อเลยนะคะ เราก็เอามาออกมาจากซึ้งจ้า เปิดดูอีกรอบนึง โอ้โห บอกเลยว่าแซ่บแน่นอนเด้อจ้าพี่น้อง จากนั้นเนาะ พอเฮานึ่งเสร็จแล้ว เฮาก็จะเอาทั้งซึ้งนี่แหละจ้ะ เฮาก็จะไปจัดบินโตเนาะ ปิ่นโตเฮาจะเอาไปทำกิน เราก็ห่อไปทานที่โรงงานเนาะ เราก็มีข้าว ข้าวเราก็หุงเอง จากนั้นเราก็มีกล่องนะคะ อันนี้ข้าวสวยเราเอาแค่ 100 กรัมพอ เราไม่เอาเยอะ จากนั้นก็อกไก่ 250 ก็คือ 250 ก็คือ 2 ขีดครึ่งเนาะ เราก็จะกินมื้อเที่ยงประมาณนี้ แล้วก็กินโปรตีนให้ครบ น้ำหนักตัวของเราก็ประมาณ 50 กรัมต่อวันค่ะ อันนี้ก็คือกับข้าวที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ห่อกับข้าวเสร็จแล้วก็มื้อเที่ยงของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทำเป็นกล่องๆ ไว้เลยค่ะ